รักไอ้นั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยัง Baby you know น่ารักฟังเพลงคนลาวออก หนูว่ามันเพลงหนูว่าเพลงคนลาวคล้ายๆเพลงอีสานนะมันมันก็เลยฟัง ง่ายหน่อย เฮ้ยไม่จ่ายน้อง คิดถึงแป้งไหมหรือคิดถึงใครอยู่คิดถึงแป้งแล้วก็คิดถึงใครอยู่ด้วยพี่แป้ง จำเพลงอะไรดิ คุณตอกตอกกันติมวอลของเขาแล้ว กับพี่เต้นกับกรานีกินเสี่ยวฟัน เสี่ยวฟันอีตายฝนตกตกกินไอติมมัน <laughs> ก็บอกว่าเราเต็มที่ไหมครับ ไอ้นะพี่ปอวะ เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องตัวร้ายไอ้เออไอ้พี่ปอ อะไรนะพี่ยอดวะ ไอ้น้องตัวร้าย แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร เจาะจมูกเลยอื้อแมว นี่หน่วยอันบ่เมกันแล้วหน่วยอันอีโจอูเลยแต่ว่าไอ้จักปักคนถึงกว่าหน่วยบ่เมไปถึงเมบอกว่ากันที่หลังมึงโจโจเออ รู้มูไหน กันที่หลังมึงอีโจอูเลยอันมึงโจมูจะได้เป็นหัวเมได้มั้ยเนี่ย วันนี้ยิ่งรัก รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เสียงหัวเราะซื้อได้ไหมบ่ได้บ่ได้บ่ได้ เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า เราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ เสียงเราไปไหน ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว มันมาวะ เธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ ยอมไม่ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน ยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แป๊บเดียวบีบเบียด แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา อีเมลเฟซตัวเองอะไรหรอวะ เดี๋ยว จำไม่มีอีเมลเฟซตัวเองเลย เฮ้ยนักนองเออกันนั้น เอาแวนปิดว่าลาเล่นนั่น <laughs> พี่แป้งก็ ในเมื่อพี่ยอดก็มา ทำไมน้องจะทำให้ไม่ได้ กลางฮุดฮุดจุ๊บปกโอเคไม่ฟังละ สวยอยู่แปลว่าไม่สวย ก็ไม่รับ
โลกับ
ทำไมยายอยู่ไอ้เต้า
ว่างไม่ทำอะไร
ก็เลยสดแล้วก็พี่ยอดพลันชัยให้โทรหาตัวเองอ่ะ
จริงเหรอเขาหาเราทำไมอ่ะ
ใช่ แล้วพี่ยอดพลันชัยให้โทรไง
สวัสดีค่ะทุกคน อี น้องไม่ไปไหนน้องกักตัวอยู่บ้าน
ทุกคนคุ้นเคยแล้วใช่ไหมคะกับเสียงที่ อันเล็กๆของเพียงเป่า
ไม่จริงค่ะทุกคนไม่เคยชินทุกคนบอกว่าเสียงหนูน่ารัก เวลาหนูคุยกับผู้ชายเสียงหนูก็จะเล็กกว่านี้ค่ะอันนี้เป็นเสียงธรรมชาติค่ะ จริงๆนะเราไม่เคยโกหกเลยถามลิลลี่ได้เลย
แล้วทำไมพี่ยอดพลันชัยให้น้องเฮ้ยพี่ยอดเมนว่าน่ารักมากครับ อะไรวะโรใจพี่เปา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี บ้ามา เออ
พี่ยอดว่าเสียง
นี่นี่นี่อ่ะอ่ะ
เสียงงามนะพี่ยอดว่าเสียงงาม
อ่ะกองมาทางนี้ก่อนอามาอามาอามันไป อันกองมาทีนี่ก่อน
นี่นะคะทุกคน
บ้ามากค่ะ
พี่เพียงเปาอยู่บ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวปีแปงก็จะเตรียมตัวไว้ในตัวอาเติ้นตัวเดียวมัน
อ่าบอกพี่เป้งก่อน
ไม่ได้แกนี่แหละพี่เปา
โทรไปเก้งโทรไปแกพี่เป้งเลย
ครับ
อันนี้ของน้องมานี่
ไอ้ได้
มันกับ
ฮัลโหล
เดี๋ยวมันในนี้นี่ของลูกมัน
ฮัลโหล
ไม่นี่ของลูกของดีมา
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกคน
ไหมนี่
ของน้อง
ของน้องเป็นเลยเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคน
เสียงช่องนึง
เอาแว่นปิดหัวร้านทำไมอ่ะ
ก็อย่างนี้
พี่แป้งตัวอานี่แม่ตัวอาเด็กไหนเลย แต่ว่าตัวอาในเฟซพี่แป้งอยู่ไหน
พี่แป้งอยู่นครศรีธรรมราชค่ะ ฮะนารีนาถ
ไอ้ก้าวไปเล่ไล่เลยนั่นนั่นรู้ไก่จุ้ยก้าวไปเล่
ทุกคน ไม่ ทุกคนสบายดีนะคะ ขอให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ
เสียงสองก็มาจังวะ นี่นะคะคนนี้ค่ะทุกคนวันนั้นนะคะซิปหลุดแล้วก็แกมีความสามารถพิเศษนะคะโดยการที่เอายางมัดเกง <laughs>
เออใช่ไหม
พี่เป้งนะคะมีความสามารถพิเศษก็คือโดยการที่เอายางมัดเกงนะคะมา มาโพกไว้